ณไปสวย คูณอีกนี่สวยเฮียมันต้องโดนเราเต็มๆแล้วจังหวะเนี้ยถ้าคูณมาเงี้ย มันต้องเต็มๆหน่อยแล้วแหละเนี่ยไปดิพันหกมาพันหกมาแล้ว เฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะไหลไปเยอะกว่านี้สองพันสามนะครับโอ้โห ถือว่าใช้ได้ นะครับ โอเคครับวันนี้เรามากันในเกม Butterfly นะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับโหลดหน้าเกมแป๊บนึง ไม่ต้องใจร้อนครับ บอกไว้ก่อนวันนี้ผมพกดวงมาเต็มครับใส่กระเป๋ามาเต็มสองข้างเลย ดวงวันนี้รุ่งแน่นอนไปเดี๋ยวกดเริ่มเกมไปเลยนะครับนี่งบ หนึ่งหมื่น กดไปหนึ่งทีเป็นไงโอ้โหมันเป็นสูตรครับเดี๋ยวผมจะใส่ไปที่สักหนึ่งร้อยดีกว่าผมว่าไป ผมใส่เป็นหนึ่งร้อยนะครับเบ็ดละหนึ่งร้อยไปเดี๋ยว กดออโต้ไปสักห้าสิบครั้งครับไป ชิวๆครับวันนี้ดวงผมมาอยู่แล้วไปนี่ไง พูดยังไม่ขาดคำครับไม้แรกก็มาแล้วนี่คูณไปครับ คูณไปครับคูณไปคูณไปนี่ไม้แรกเรามา คูณไปอีก คูณอีกไหมคูณไปอีกเฮ้ย ไหลดีอย่างเงี้ยโอ้โหได้แค่นี้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับไม้แรกเรามา สองพัน แล้วอะ ดวงผมแม่งมาเต็มจริงๆวันนี้ บอกเลยครับดวงนี่ number one จริงดวงผมเนี่ยไปกดต่อครับเรื่อยๆครับ ดูออโต้ไปชิวๆครับ มาไหม มาไหมนี่มาแล้ว ยี่สิบห้าบาทคูณสองไปเจ็ดสิบห้าคูณไปอีกร้อยห้าสิบ คูณไปอีก คูณไปพ่อหนุ่มคูณไปเออนั่นแหละคูณไป สวยดีสวยดีอย่างเงี้ยคูณไปอีกเฮ้ย พูดเป็นเล่น คูณไปอีก นี่อย่างนี้เขาชอบนี่เป็นไงไม้สองเรามาสามพันนะไอ้เหี้ยสามพันสามอ่ะเกินไปจริงๆเผื่อใครอยากเล่นก็นี่ตามผมมาได้เลยเกมนี้ Butterfly ครับผม อยู่น่าจะค่าย พี จี นะผมจำไม่ผิดนะไปครับ ไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ เงียบๆก็อาจจะใจหายนิดนึงนะครับเอ้ยมาไหมมาไหมไม้นี้มาไหม มาไหมไม่มานะครับไปกันต่อครับ ไปกันต่อไปกันต่ออย่าหยุดครับ เฮ้ยมันต้องมาเลยดีมันต้องมาแล้วในวันนี้ ต้องมาแล้วยังไม่มา ก็ยังไม่มาอยู่ดี มาอือหือไม่มาดอกนี้มาไหมไม่มาอืมเฮ้ยอย่างเงียบสิพนม นี่อ่าตัวเดียวเฮ้ยนี่มาแล้วจังหวะนี้ต้องมาแล้วต้องมาแล้วนี่มาแล้วเบรกอื้อหือสวยเลยดอกนี้โดนเต็มๆมีอีกไหมไม่มีนะ นึกว่าจะมีอีกสักดอกโอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับเราเข้ามาแล้ว นี่หมุนไปแปดครั้งหมุนฟรีแปดครั้ง ไปครับ ไม่จำเป็นต้องท่องคาถาครับผมจังหวะนี้ดวงมาเต็มๆอยู่แล้วมา มาดูกัน เนี่ย ไปครับไปครับเฮ้ยเหลือสี่แล้วเฮ้ยมาแล้วอ่าเริ่มมาแล้ว คูณไปครับคูณไป คูณไปเรื่อยๆนั่นแหละ คูณไปเรื่อยๆเออสวยอะไรเงี้ยอื้อหือ นิดเดียวน่าจะไหลนะจังหวะเมื่อกี้เฮ้ยมาแล้วอ่า ไปคูณไปครับไหลไหมไหลครับ ไหลไปเรื่อยๆครับไหลไปเรื่อยๆอื้อหือ หยุดที่ตรงนี้นะครับไปครับ มาไม้ไม้นี้ไม้นี้ได้สามร้อยสามสิบ ไปครับนี่มาแล้วไม้ต่อไป เจ็ดสิบห้าคูณไปคูณไปสวย คูณอีกนี่สวยเฮียมันต้องโดนเราเต็มๆแล้วจังหวะเนี้ยถ้าคูณมาเงี้ย มันต้องเต็มๆหน่อยแล้วแหละเนี่ยไปดิพันหกมาพันหกมาแล้ว เฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะไหลไปเยอะกว่านี้ สองพันสามนะครับโอ้ ถือว่าใช้ได้ นะครับ มีอีกไหมโอ้โหรอบนี้เราได้มาสามพัน สามพันอะไรสามพันห้าครับไป ไปดูกันต่อครับเหลือออโต้อีกยี่สิบกว่าครั้ง ไปครับ มันต้องเข้าโบนัสให้เราอีกสักรอบ ไม่งั้นเราจะไม่เลิกนะครับ อย่าเงียบอย่าเงียบ ไป ไปเลยไปเลยนั่นแหละ เรื่อยๆ ตอนนี้เราบวกมา ห้าพันแล้วนะ ทุนเรามาหนึ่งหมื่นเราบวกมาห้าพันกว่าละ ไปครับอย่าหยุด อย่าเงียบ อย่าเงียบ ไปครับ เฮ้ยโอ้โหเหี้ยลายโคตรสวยเลยดอกเมื่อกี้มาเอ้ยไอ้เหี้ย มาพร้อมโบนัสอย่างนี้ มีเต็มตีนแน่เลยดอกนี้ไปครับ ไม้แรกเฮ้ยไม้แรกก็โคตรหมานแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย ไปคูณไปอื้อหือ ไม่ไหลนะ แต่เฮ้ยลายนี้สวยอยู่ ไปครับนี่ไงมันสวยตรงนี้แหละมันสวยอย่างนี้แหละนี่ไปอีกดิเฮ้ยทำเป็นเล่นไปเฮ้ย มาอีกไหมนี่มาอีกโดนอีกดิเฮ้ยมาอีกแล้วพันสองครับ อื้อหือ ได้มาพันเจ็ดเฮ้ยเนี่ยมันต้องไหลอย่างนี้ ถึงจะน่าเล่นขึ้นมาหน่อยนี่ไปดิคูณไปดิคูณไปดินั่นแหละ คูณไปดิเฮ้ยเฮ้ยไหล ไหล ไหลอีก โอ้ใช้ได้นะ ไม้นี้ถือว่า number one โอ้โหเข้าฟรีรอบนี้ โดนเต็มตีนผมจริงๆเลยผมบอกละเหลืออีกสามครั้งนะ ไปเฮ้ยเฮียโอ้โหกินเกือบหมดหน้ากระดานอะคูณไปดิ คูณไปดิโอ้โหเฮ้ยคูณสี่สิบห้าเลยอ่ะมันจะเกินไปป่ะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย มาอีกเฮ้ย ไอ้เหี้ย เกินจริงเกินไปจริงดอกนี้คูณห้าสิบไปดิเฮ้ยสี่พันโอ้โห เหี้ยเฮ้ยหมื่นหนึ่ง บ้าไปแล้ว ไอ้สอง เฮ้ย คูณหกสิบไอ้สัส โอ้โห ไอ้เหี้ยแทบช็อก อือหือ โอ้โหไอ้เหี้ย ช็อกเลยจังหวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแม่งเป็นไปได้ยังไงครับท่านผู้ชม ผมก็ยังไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองสองหมื่นสี่นะโอ้โหดอกนี้โอ้โห ผมว่า มันมาสองครั้งผมว่าน่าจะพอแล้วแหละ อืม สำหรับวันนี้ก็นั่นแหละครับบวกมาเท่าไหร่ สี่หมื่น สี่หมื่นสามนะตอนนี้บวกมาสี่หมื่นสามนะผมว่าผมไปแล้วแหละเนี่ยได้มาสี่หมื่นห้าหกร้อยห้าสิบก็พอละไปครับ ไม้สุดท้ายปิดให้สองพันครับ เนี่ยเดี๋ยวหมดนี้ก็ไปแล้วครับเนี่ย อ่าใช้ได้ ตามมาเล่นได้ครับนี่เกม Butterfly ค่าย พี จี นะครับหืมหมุนครั้งนี้ได้สามหมื่นชิวๆเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ปาบวกมาสี่หมื่นห้านะ